สิ่งที่มีอิทธิพลทำให้ผู้ชายหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณ คือ วาจาค่ะ ภาษาค่ะคำพูดค่ะ สวัสดีค่ะ ครูแซมมี่ เออร์นันเดส ตอนนี้ครูแซมมี่อยู่ที่บาร์เซโลนาประเทศสเปน เป็นบ้านของครูแซมมี่เองนะคะ ครูแซมมี่จะมาสอน 3 วาจามหาเสน่ห์ที่พูดแล้วแฟนรักแฟนหลง อันที่หนึ่งสิ่งที่ผู้ชายทั้งโลกโหยหาและอยากจะได้ยิน นั่นก็คือคำชม แล้วต้องชมอย่างจริงใจ ชื่นชมเขาอย่างจริงใจซาบซึ้งเห็นคุณค่าที่เขาอยู่ตรงนี้กับเรา เช่นว่าที่รักเมื่อวานนี้คุณเลือกร้านอาหารได้ถูกใจฉันมากๆเลยนะ มันอร่อยถูกปากฉันมากๆเลย ที่รักเวลาคุณยิ้มแล้วว่าคุณหล่อมาก หรือคุณเห็นแฟนคุณ work from home นะ แล้วเขาจัด meeting แล้วเป็นคนนำ meeting ได้เท่มาก คุณอาจจะชมว่าที่รักชอบจังเลยอ่ะเวลาคุณเป็นคนนำ meeting อ่ะมันดู professional มากเลยนะ ชื่นชมเขาจากใจจริงของคุณ เพราะถ้าคุณไม่จริงใจเนี่ย คนถูกชมเขาจะรู้ได้เลยจาก energy จากภาษากายของคุณ ดังนั้นจง train ตาของตัวเองให้มองเห็นแต่ด้านดีของแฟนคุณเท่านั้น และนี่คือจุดสุดยอดที่จะทำให้คุณชื่นชมเขาได้อย่างจริงใจ ต่อมาคือคำขอบคุณมาพร้อมกับคำชื่นชม เวลาที่เขาทำอะไรให้คุณถูกใจเนี่ย คุณจะกล่าวขอบคุณเขา รู้ไหมว่านี่คือสุดยอดเคล็ดลับชีวิตคู่ เพื่อรักษาและซ่อมแซมความสัมพันธ์ให้ดีเหมือนเดิมเสมอ อันที่สองไม่พูดถึงอดีต คนที่เขามีวาจามหาเสน่ห์เขาจะพูดแต่สิ่งที่เขาต้องการเป้าหมายและอนาคตร่วมกัน เช่นคุณรู้ว่าแฟนคุณนะชอบรถยนต์แบรนด์นี้ยี่ห้อนี้นะ แล้วคุณก็อยากได้มันเหมือนกัน เวลาคุณไปไหนกับเขานะคะ แล้วคุณเห็นแบรนด์นี้ยี่ห้อนี้นะ คุณอาจจะเรียกแฟนคุณดูที่รัก ดูรถยนต์แบรนด์นี้สิโหสีนี้สวยจังเลยเนาะ แต่ถ้าเป็นของเราล่ะจะเป็นสีไหน คุณกำลังสร้างความฝันร่วมกัน สร้างสิ่งที่อยากได้ร่วมกัน ปัจจุบันมีแต่สิ่งที่ชอบเท่านั้น ไม่เอาสิ่งที่ไม่ชอบมาพูด ไม่เอาสิ่งที่ไม่ชอบมาทำลาย คุณรู้ไหมผู้หญิงมีเสน่ห์เนี่ยคือแบบนี้นะ ไม่ใช่แค่เซ็กซี่อย่างเดียว ถ้าเซ็กซี่เนี่ยเขาอาจจะอยากได้ร่างกายของคุณ แต่ถ้าคุณมีเสน่ห์ในเชิงของคำพูด ในเชิงของทัศนคติ เขาจะอยากได้ความเป็นตัวตนของคุณ อันสุดท้ายนะ คนที่เขามีวาจามหาเสน่ห์เขาจะใช้คำพูดที่แสดงถึงการควบคุมทุกสิ่งได้ ไม่ใช่แสดงการเป็นเหยื่อ ข้อนี้แพงมากเลยนะคะ พลาดกันเยอะ เช่นคุณพูดว่าที่รักหัวหน้างานอ่ะโกงเวลาฉันอีกแล้ว ให้ฉันทำงานดึกแล้วก็ไม่จ่ายโอทีที่รักแม่ด่าฉันอีกแล้ว นี่ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอะเวลาที่คุณพูดแบบนี้นะ นั่นคุณกำลังพูดในฐานะเหยื่อ หรือพูดง่ายๆก็คือคุณกำลังเป็นทุกข์ใจจำไว้นะคะ ไม่มีใครชอบอยู่ใกล้คนที่มีความทุกข์เพราะอะไรอ่ะ ก็มันรู้สึกห่อเหี่ยว มันรู้สึกเหมือนโดนดูดพลังตลอดเวลา ทุกคนบนโลกใบนี้รวมทั้งตัวคุณด้วย ชอบที่จะอยู่ใกล้ๆคน มีความสุข คนล่าเริง คนเบิกบาน คนสนุกสนานตลอดเวลา และนี่คือวิธีแก้ข้อ 3 จงเทรนจิตของคุณให้มองเห็นทุกสถานการณ์เป็นแต่ด้านดีเท่านั้น เช่นเจ้านายใช้คุณทำงานจนดึกแล้วก็ไม่จ่าย OT คุณมองให้เห็นด้านดีของสถานการณ์นี้เลย สถานการณ์เดิมแต่มันมีด้านดีอยู่ คุณอาจจะบอกว่าที่รัก โอ้ยฉันโชคดีจังเลยอะวันนั้นนะเจ้านายใช้ฉันทำงานดึกไปหน่อย โอ้แต่โชคดีมาก ฉันมีเวลาได้อยู่กับเพื่อนร่วมงานมากขึ้น เข้าใจเพื่อนร่วมงานมากขึ้น สนิทกันขึ้นไปอีก และได้เรียนรู้งานเพิ่มขึ้นไปอีกนะที่รัก เห็นไหมคะ สถานการณ์เดียวกัน แต่มันกลายเป็นเรื่องดี แฟนคุณจะแบบโอ้โหผู้หญิงคนนี้ ทุกวันของเธอมีแต่เรื่องดีๆ เธอมีแต่เรื่องดีๆมาเล่าทำไมคนคนนี้โชคดีจังเลย มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเสมอ และใครบ้างล่ะไม่อยากอยู่ใกล้คนมีความสุข เพราะฉะนั้นผู้ชายร้อยทั้งร้อยหลงเสน่ห์ของคุณด้วยความสุขที่คุณมีในตัวเองสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดแชร์ไปยังเพื่อนๆ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพจครูแซมมี่ เออร์นันเดสด้วยนะคะ และจำไว้นะคะ อย่าแต่งงานเด็ดขาด ถ้ายังไม่ปรึกษาครูแซมมี่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ